สั่งหลักสดาเปีย สวัสดีครับมาพบกับช่องดีเซลรถไถซิ่งนะครับวันนี้ ตามต่อทีมงานดีโด้ครับ L4018 HP เครื่องยนต์3สูบใบมีด 1.6 ครับ ขับเครื่อง4ล้อ2เพลา ตอนนี้บุกเบิก งานชั่วโมงครับวันนี้ไถด้วยดันด้วย12ไร่ครับวันนี้เพื่อนๆ12ไร่ครับนี่ ถึงนู่นต้นไม้ใหญ่นู่นแล้วก็ นี่กำลังมาดันคันนาครับจะทำงานยาวเลยครับงานนี้น่าจะเป็น4ไร่นะเนี่ยจากนู่นมาเนี่ย ถึงบนเนี่ยต้นไม้เยอะหน่อยครับเพื่อนๆ นี่ก็กำลังดันครับตอนนี้ดันชั่วโมงครับ2ชั่วโมงกว่าแล้ว ดันไป6เส้น คันนา มาดูพลังเจ้า L40 บ้าง ว่าจะแรงสักแค่ไหนครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับเครื่องยนต์มาโรงงานเดิมๆหมดทุกอย่างครับ ยังไม่ได้แต่งกาวนงกาวนา ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับคันนี้เดิมๆหมดทุกอย่างเลย รถสภาพ7เดือนครับ6เดือน7เดือนนี่แหละ คันนี้ ทำงานได้400กว่าชั่วโมงครับ นี่ ดันคันนา คันนานี่ก็หลายปีนะครับแน่นเลยครับ นี่ โอ้ยขึ้นมาเป็นแผ่นเลย บาทวันนี้ ดีโดลงมาถ่ายคลิปเองครับวันนี้แล้วก็ให้ลูกน้องขึ้นขับครับ ดับคาตีนเลยครับ ดับจริงๆ ไม่ใช่ดับเล่นๆ เฮ้ย ใช้หางครับใช้หาง ใช้หางเกาะครับ นี่ สุดจัดสุดจัด ท่านใดที่ต้องการรถไถครับเขตสังขะตำบลก้อนแตก บ้านนาวอกครับมาติดต่อได้เลยครับที่เพจดีโดรถไถซิ่งนะครับวันนี้ ต่องานไถงานดันได้ครับ สำหรับทางบ้านแถวๆนี้นะครับที่แบบรถแถวบ้านไม่ว่างก็ติดต่อได้ครับ คันนี้ถ้าว่างก็ได้ไปรับใช้บริการ จัดเต็มครับงานนี้ลากกันยาวๆแล้วครับ นี่คันนานี่ก็น่าจะหลายสิบปีนะครับนี่อัดแน่นเลย เพิ่งบุกเบิกออกวันนี้ครับ เครื่องยนต์3สูบนี่ก็โอ้ แรงเต็มสปีดเหมือนกันนะครับเนี่ย จัดเต็มไปเลยครับ นี่ ปาดเนิบๆเลย นี่ ยาวๆเลยครับ อ๋อ นี่ ถ้าไถแล้วก็ดันแล้วก็ปาดรีดปาดรีดบ่อยๆมันก็สวยครับพื้นมันก็จะปรับง่ายขึ้น แต่ตรงนี้มันทำงานลำบากนะครับเพราะว่ารอยรถเกี่ยวข้าว สูงต่ำสูงต่ำ นี่รับงานชั่วโมงครับชั่วโมง400แล้วก็พร้อมไถ12ไร่ อย่างยาวเลยครับงานนี้เฉพาะงานเดียวเนี่ยก็เกือบ4ไร่ครับ งานยาวเนี่ยเกือบ4ไร่ครับงานนี้ ที่ดันเนี่ยบุกเบิกออกทำงานใหญ่เลยครับ ก็แต่งให้มันเรียบ นี่ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับวันนี้น่าจะมาอีกรอบนึงแล้วล่ะ จะเริ่มมืดครึ้มมาแล้วครับ ส่วนทางนี้ก็สว่างเปรี้ยงเลย ก็สำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ